ตังยี่สิบบาทดีใจ
ดีใจดีใจเออ
กระเป๋าสวยจัง
มาบ้านคุณยายได้ตังค่าขนมด้วยแวะมาเอาตังค่าขนมเหรอไปโรงเรียนเนี่ย
ครับ
เออวันนี้ใส่แต่งตัวฟรีสไตล์
มันแฟบเหรอ
โอ้โห
อืม
อ๋อเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวตาส่งไปรอนะ
หล่อนะเนี่ยเสื้อ
เออ
เพราะ
หล่อ
เขาเนี่ย
เดี๋ยวไปโรงเรียน
ไหมหล่อไหมหล่อไหม
หล่อย่า
เออ
เสื้อเขาหล่อจริงๆกางเกงเขา
หล่อมากเสื้อใครเนี่ย เออเสื้อใครนะหล่อนะเนี่ยหล่อนะเนี่ย
กางเกงก็เนี่ยถ้าใส่ช้ากว่านี้จะคับเลยเนี่ยอันนี้พอดีเลยเนี่ย
เอออันนี้พอดี
ดีแล้วนางเกงเกือบขืนแล้วนั่นน่ะ
อืม
ตัวสูงใหญ่ตัวอะไรไม่รู้
สูงเขาจะสูงกว่าพี่เขาขนาดพี่อยู่อนุบาลหนึ่งนะ <laughs> เอออ่า
โอ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ
วันนี้ก็เปียสวยจังเลยเนี่ยเป็นเด็กผมยาวเนี่ย
อืม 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 อืม
เหมือนว่านิ้งอ่ะคนนี้ผมโคชีไหมคะ
เอ้ย
อืม อืมลูกบอลเออลูกบอลโดน
ลูกเอาหล่นแล้ว
อุ้ยดูรู้
แล้ว
เดี๋ยวตาส่งไปให้
กระเป๋ากระเป๋าก็เท่กระเป๋าหนังอย่างดี
อืมเท่
ตังใส่เลยตังใส่กระเป๋าไว้ดิ
อืม
โอ้โหโอ้
เฮ้ย
โห
เออ
อ๋อตัวไอ้นั่นไงตัวหุ่นยนต์
อืม
เท่ไหม
เท่มีทุกตัวที่ชอบ
และสาวทุกคนชอบเลย
มีทุกตัวที่ชอบ
และสาวเยอะไหม
มีทุกตัวที่ชอบ
อ๋อแปลงร่างเองแล้วจะมีสาวมองไหมเนี่ย
อืมแปลงร่าง มีสาวมองไหม
สาวมองหล่อนะ
เออ
จะทำยังไงถ้าสาวมองทำตาไงไหนดูสิ
ปิ้งปิ้งทำไง
ทำตายังไงเวลาเห็นสาวทำตาไง
โอ้ยให้ไปทิ้งขยะให้ก็แม่แม่มีคนอยู่ แม่มีคนนั่งมอง ไม่ทิ้งถ้ามีสาวๆยืนอ่ะ เพื่อนรุ่นพี่อ่ะ <laughs> ไม่ทิ้งวิ่งกลับมาแล้วทำตาหวานแม่มีคนอยู่อ่ะ
ไม่ทิ้งเลย
<laughs> เออ
ไหนเห็นสาวทำตาไงอีกทีสิ
เอ๊ะเอ๊ะ <laughs> ทำไงทำไงทำไงทำให้ย่าดูก่อน
เห็นสาวแล้วเหรอ
ทำไง <laughs>
เฮ้ยคนนี้ล่ะคนนี้ล่ะเห็นหนุ่มทำไง ทำไงเห็นหนุ่ม
คนนี้คนนี้เฉยเฉย
ไม่เอาคนนี้เรียบร้อย
คนนี้เรียบร้อย
ร้อย
คนนี้เรียบร้อยเดินคนมาเดินลงมาจากตึกก็สวัสดีค่ะคุณย่า
ระเบียบ
เรียบร้อยคนนี้
เรียบร้อย
เขาเป็นคุณหญิง
เออ
คุณคุณแม่ระเบียบไง
อ๋อนี่มีสายสิญจน์ด้วย
มีสายสิญจน์
พี่เมย์มีไหม เนี่ยอันนี้ปลอดภัยนะสิ่งไม่ดีมันก็มาหาเราไม่ได้
มีสายสิญจน์ เออ เออ
ไม่มีเลยว่าถึงไม่กันผีหลอก
เออ ไม่ให้ กันผีหลอก
กันอะไรนะลูก
กันไม่ให้ผีหลอก
กันอะไรนะ
กันผีหลอกเฮ้ย
กลัวแต่คนหลอกและผีไม่กลัวหรอกผีเป็นตัวตนแบบไหนอะกันกันคนหลอกดีกว่าไหม
เดี๋ยวโดนแก้วเจอแก้วคนนี้
เออ เออ เออ
หัวมุม
คนดื้อ
เช้านี้แวะมาบ้านคุณยาย
นะ อ๋อแล้ว หนูต้องปิดจมูกตอนเรียนต้องปิดไหมคะ
อืม คนอื่นเขาไม่ค่อยปิดหรอกแต่พี่เมย์เขาเจ้าระเบียบตั้งแต่โควิดแล้ว
เออหนูมันจะหายใจ
อืมใช่เขาติดแล้วไงมันบางๆอยู่
แต่ว่า
ศาลตายายโอ้ย เฮงนะเนี่ยเฮงนะเนี่ยคุณตา
ครับ
อันนี้เป็นลูกหมา
วิวทิวทัศน์หน้าบ้านพี่น้องอืม ถ้าหลานแวะมาหาคุณตาคุณยาย วันนี้คุณตาไปทำงานไหมเนี่ย
ไปแต่
อ๋อ
สายๆหน่อย
เออสายๆหน่อย แล้วตาเป็นยังไงอ่ะ ตาที่ว่าโดนนะนั่นโดน
ค่อยชั่วแล้วแหละ
อ๋อ
มันก็ยังป้าฟางอยู่เฉย
โอ้ยังภาพฟังอยู่อืม
โอ้โหเก่งเก่งซะด้วย
อืม วิว วิวทิวทัศน์หน้าบ้าน <laughs> อ่ะบ้านมาบ้านยายน้องเมย์อ้าวดอกอีหยังเนาะนี่ตะกี้หมองนี้มันสิมีอ่า มีดอกทานตะวันโอ้มีขึ้นมาต้นหนึ่งแล้วพี่น้อง เพิ่นบ่มีเบี้ยน้อยบ่
โอ้โห
อืม
เฮ้ย
น่าสิมีเบี้ยน้อย